สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตอบคำถามสมาชิกอีกแล้วครับผมมีสมาชิกถามเข้ามาว่านะครับ ว่าเขาไปล่ามอนตัวนี้แล้วนะฮะตั้ง5ครั้งแล้วนะครับ แต่ทำไมยังทำชุดมันไม่ได้สักทีนะฮะ
ทำไมชุดมันไม่โผล่ขึ้นมาให้ทำนาทีใช่ไหมในร้าน
โผล่มาก็ไม่ครบเซตนะฮะทำยังไงดี
แหมมันตอบสั้นๆไม่ได้สิอันนี้
อ่ะ
มันต้องพาไปดู
งั้นตัดไปเลยฮะตัดภาพไปเลยฮะ
ครับ ครับ ไปดูกันเลยครับ อ่ะจริงๆการที่เราไปตีมอนสักตัวหนึ่งแล้วเกราะมันไม่ขึ้นมานะครับ มันอาจจะมีได้จากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับ แต่เราพามาดูเรียกว่ากลไกการที่เกราะหรือว่าอาวุธเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาให้ทำหลักๆนะของเกมนี้กันก่อนนะครับ ก็ในเกมนี้นะครับ ทุกอาวุธนะทุกอาวุธทุกชุดเกราะเลยนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า key item อยู่นะครับKey item คืออะไรนะครับ คือเราต้องมีชิ้นนั้นก่อนนะ เราต้องมีชิ้นนั้นก่อนนะครับ ไอ้เกราะหรืออาวุธชิ้นนั้นเนี่ย มันถึงจะโผล่มาให้สร้างนะครับ คือถ้ายกตัวอย่างอย่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวอาราธิออนเนาะนะครับ การที่เราเข้าไปตีอาราธิออนผ่านหนึ่งตัวหนึ่ง quest เนี่ย ไม่ได้แปลว่า เกราะทุกชิ้นอาวุธทุกอย่างของอาราธิออนนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาให้เราทำนะครับ เราต้องมาดูที่ตารางตัวนี้ แต่ว่ามันเป็นโชคร้ายของเราครับ ที่ในเกมนี้ในตัวเกมมันไม่ได้บอกเรานะครับ เราเลยต้องไปหา ข้อมูลจากข้างนอกแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บคิรานิโกเองอย่างที่เปิดอยู่นี่นะครับหรือในแอปนะครับ ในแอปมันก็จะมีบอกเหมือนกัน นะครับ ก็ต้องไปเปิดเกราะตัวที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะเห็น ตามนี้เลยนะครับ มันก็จะบอกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยครับ มันมีอะไรเป็น key item นะครับ ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ลองไล่ดูนะครับ ก็จากตัวอย่างที่เห็นนะครับ จะเห็นว่าทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวตัวแขนเอวขาเนี่ย มันใช้ item คนละชิ้นกันหมดเลย นะครับ key item คนละชนิดกันหมดเลย
ก็เป็นตัวอย่างที่เราหามาให้ชัดๆเลยนะฮะว่าชุดหนึ่งเนี่ย key item มันไม่เหมือนกันเลยนะฮะ ครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยส่วนมากจะ2ชิ้น3ชิ้นใช่ไหมคุณโจ
บางตัวง่ายๆหน่อยชิ้นเดียวก็มีนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่ามันจะมีเกราะบางกลุ่มนะครับ ที่เรามีแค่ key item อย่างเดียว ก็ยังไม่พอนะ ก็ยังไม่พอที่จะให้เกราะหรืออาวุธชิ้นนั้นเนี่ยครับโผล่ขึ้นมา ในร้านอาวุธให้เราทำนะครับ อันนี้เนี่ยเราต้องไปเล่น quest ปลดล็อกเพิ่มนะครับ ซึ่งก็สามารถเช็คได้เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ มันจะเป็นลิงก์รวม ปลด quest ปลดล็อกหลายๆอย่างนะครับ มันจะมีหน้าหนึ่งเกี่ยวกับพวกปลดเกราะปลดอาวุธเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ แต่ที่แน่ๆล่ะนะครับ เกราะตระกูล R เนี่ยครับเนี่ยเกราะ R series เนี่ยครับ มันเป็นเกราะที่เราต้องมีทั้ง key item ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องปลดล็อกด้วย และเป็นเกราะที่กลุ่มที่สำคัญมากๆในเกมนี้อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ เราก็ต้องเล่น quest ปลดล็อกมันก่อนนะครับ อาจจะยาวนิดนึง ก็เกราะบางประเภทก็ไม่ต้องมี key item ก็ได้นะครับไอ้รูปที่ขึ้นมานี่นะครับ ก็คือไปเล่นไอ้ quest ปลดล็อกนี่แหละนะครับ เล่นผ่านก็มันก็จะขึ้นมาให้ทำแล้วนะครับ
ครับผมนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะกับการตอบคำถามว่าทำไมล่ามอน ตัวนี้แล้วชุดของตัวนั้นไม่ขึ้นมาให้ทำนะครับนะฮะ
ครับ ก็ถ้าสรุปสั้นๆนะครับ ก็ ล่าหมดแล้วเราอาจจะซวยนะครับ ไอชิ้นที่มันเป็น key item เนี่ยไม่ drop ลงมานะครับ เราไม่ได้มากรอบมันก็เลยไม่โผล่มาให้ทำนะครับ แต่ถ้าเราเช็คแล้วเราชัวร์แล้วว่าเอ้ยเรามี key item แน่ๆแล้ว แล้วกรอบมันยังไม่ขึ้นมาให้ทำอีกเนี่ยอาจจะต้องไปเช็คเพิ่มต่อนะครับ ว่าชิ้นนั้นเนี่ยกรอบประเภทนั้นเนี่ยเราต้องไปเล่น quest ปลดล็อกก่อนหรือเปล่า นะครับเช็ค2อย่างนี้
ครับผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ฮะ
ครับผม
ครับก็ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ฮะ ตอบไวแน่นอนฮะ สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่านะฮะทางเรามีกลุ่มเล่นเกมหรือเปล่านะฮะก็มีนะฮะ เราวางลิงก์ไว้ให้ที่ description ของทุกคลิปเลยนะฮะ ก็จะมี Line Open Chat นะครับแล้วก็มี Discord นะฮะ ก็วางลิงก์ไว้นะฮะจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่พวกคุณนะฮะในกลุ่มมันก็จะเจียวจ้าวเจียวจ้าวหน่อยนะครับนะฮะแต่ถ้าพวกคุณต้องการความไม่สงบนะฮะก็เชิญได้นะครับ